ตอนที่แปด การฝึกซ้อม
คุณน่ะอยู่เฉยๆ เดี๋ยวผมจัดการมันเอง ก็แค่มาสค์ไรเดอร์สองตัวจะไปสู้ยากอะไรกัน ฉันจะไปละ มีภารกิจให้ฉันหรือเปล่ารีบๆบอกมา ถ้าไม่มีก็ขอตัวละกัน
เดี๋ยวสิวัยรุ่นนี้ใจร้อนจริงๆเลยนะ แน่นอนว่าฉันมีภารกิจให้ก็คือกำจัดไรเดอร์สองคนนั้นซะ แล้วก็ฉันมีของจะให้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ซะด้วยนะ
กำลังรุนแรงเหมือนเดิมเลยครับท่าน ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ผมจะใช้มันให้คุ้มเอง
ดินแดนอาคุมะ ตัดมาทางด้านซาสกิ
ซาสกิคุงผมมันหลอยถ้อยเองเลยที่ผมช่วยเหลือคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นฟื้นมาทีเถอะซาสกิคุง
นายหมวกส้มฉันจะจำนายเอาไว้ เพราะฉันจะมาสู้กับนาย
อ่า
เราต้องทำอะไรสักอย่างให้มันเป็นประโยชน์ให้กับซาสกิคุงเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเอง
ตอนที่พระรองไปร้านบาเบีย
เท่าแกมีงานให้ผมไหมครับ เพราะว่าผมต้องการภารกิจเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำให้
เอาคารุตาได้สิ เดี๋ยวหางานให้ ขอดูงานที่เขาแป๊บนึงนะมีอยู่นะ จะจองไว้ให้เพื่อที่จะมาทำพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ
ขอบคุณนะครับโทษแก เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ก่อนซาสกิมีของขวัญฝากให้นายน่ะ ไปเอาสิ อยู่ที่หลังร้านน่ะ
งั้นเหรอครับ
น่าจะเป็นมอไซค์ใหม่ของเธอน่ะนะ
ฮิวส์ไบ
โอ้โหนี่มันมันฟูไปเลยเดี๋ยวผมขอไปเลยนะครับเอาล่ะมันถึงค่ายมวยแล้วสินะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝน
ค่ายมวยไทยรับสอน
สวัสดีครับ ผมขอมาสมัครฟอร์มซ้อมค่ายมวยหนึ่งวันครับ
จะมาซ้อมมวยเหรอ ได้สิ
ชิโนะคาเซ
ครับชิบหายที่กู
โอดฝึกซ้อม
เฮ้ยเฮ้ยครั้งที่หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถัดมาทางด้านมานะ ของมาส่งครับผม
ค่ะ จะไปแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เอ๊ะ แปลกแฮะ คนส่งของไปไหนแล้ว ทำไมมีแค่กล่องพัสดุล่ะ คารุตะคุง ฉันขอไปหาเธอได้ไหม พอดีมีของแปลกๆมาส่งน่ะ ฉันอยากจะให้เธอดูหน่อย
โอเคครับเฮ้ยจะว่าไปแล้วเราก็หุ่นดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
นี่คารุตะคุง ฉันมาแล้ว มันเป็นแบบนี้เหมือนเล่นเกมอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรางั้นเราต้องไปหาซาสกิคุงแล้วล่ะ
ณโรงพยาบาล
ฮัลโหลซาสกิคุงเป็นไงบ้าง อาการดีขึ้นไหม
เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าสิบเก้าครั้ง อ้าวทุกคนฉันสบายดีไม่ต้องห่วงหรอกนะ นี่มานาจังก็เป็นห่วงฉันเหรอเนี่ย
เฮ้ยซาสกิคุงนายรู้ไหมว่านายทำให้ฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยนะ
ให้ไปใส่เสื้อก่อนสิ
ไหนว่ามีธุระว่ามาสิ ฮะ
คือมันเป็นอย่างนี้น่ะ มีคนส่งอะไรมาให้ฉันก็ไม่รู้ มันดูเหมือนเครื่องเล่นเกมไม่ก็เข็มขัดอะนะ
มันคือที่แปลร่างของมาสค์ไรเดอร์น่ะแค่ดูก็รู้แล้วล่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะแปลร่างได้หรือเปล่านะ ขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
สิบนาทีผ่านไป
เฮ้นี่ซาสกิคุงนายจะไปไหนนะ
เราว่าจะไปเอาของที่ที่นึงอ่ะฝากบอกพยาบาลด้วยนะว่าฉันจ่ายเงินทีหลัง ส่วนเรื่องเข็มขัดนั่นน่ะนายหาคำตอบเอาเองแล้วกันนะ แปลงร่าง มอนเตอร์ไบค์ ถึงแล้วสินะ มากันเพียบเลยฮะแบบนี้ก็ต้องสนุกแน่ๆเลยล่ะ ได้เวลาบอกขยี้แล้วสิ อ่า ฮ่า ยื้ยเอานี่มีดอกนึง ฮ่า
ตัดมาทางด้านคารุตะและมานะ
จะลองใช้แล้วนะ
ถ้างั้นผมจะป้องกันมาก่อนแล้วกันนะครับ เบเลียวแปลงกาย
เอาแล้วนะ แปลงร่าง
มาสไรเดอร์นินเทนโด
ว้าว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 มันก็เท่ดีนะครับ แต่มันทำอะไรได้บ้างนะครับ
โคมานัมเบอร์สี่สี่สี่หนึ่ง
ระวัง
ตัวอะไรวะนั่น โอ้ย หน่อย ฮ่า เอาละถึงเวลาที่ฉันต้องโชว์ฝีมือที่ฉันฝึกฝนมาเป็นเวลานานแล้วสินะ เอาไงเอากันเลย
ตัดมาฝั่งพระเอก
ที่เหลือก็ไปเอาของข้างในทีนะอย่าเพิ่งประมาทแล้วกัน บ้านร้างที่เก็บของอยู่ตรงนั้นสินะ งั้นก็ไปเอาของกันดีกว่า ทำไมของลับๆพวกนี้ต้องเอาไว้ที่อื่นง่ายด้วยวะเนี่ย ต้องมีเหตุผลแน่ๆ
เอ่อฮะฮะ อะไรนะ
ออสคิปเปอร์เลเวลสิบ
น่าสนุกดีนี่ ขอลองขอไม่หน่อยละกัน เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฉันจะต้องชนะให้ได้
ฉันจะทำให้สิ่งที่ฉันฝึกมามันไม่สูญเปล่า
จบตอนที่แปด To be continue.